เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเราหลับไปได้ยังไงโอ้ยรู้สึกปวดหัวทำไมถึงปวดหัวจำอะไรไม่ได้เลยอะ อ้าวเฮ้ยกล้ามไอ้กล้ามนี่ว่าเฮ้ยกล้ามกล้าม
อ้าว เฮ้ยที่นี่ที่ไหนโอ๊ยปวดหัวปวดหัวจังเลยโย่งมึงทำอะไรกูอ่ะ
กูไม่รู้กล้ามกูไม่ได้ทำอะไรกูก็ปวดหัวเหมือนกันตื่นมาก็เจออยู่ที่นี่แหละ
เฮ้ยจริงดิอ้าวกูก็จำอะไรไม่ได้เหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยวนะล่าสุดนี่มึงจำอะไรได้บ้างฮะโย่ง
เออล่าสุดเหรอกูจำได้ว่ากูไปหามึงที่บ้านเพื่อที่จะมาร้านไอ้ขาว แต่ว่าจะมาทำอะไรจำไม่ได้แล้วอะ
เหมือนกันเลยโย่งกูก็จำได้แค่นั้นเหมือนกันพอมึงมาชวนกูไปร้านไอ้ขาวปุ๊บรู้สึกตัวอีกทีกูก็อยู่ที่นี่แล้วเนี่ย
เอาเฮ้ยงงมันเกิดอะไรขึ้นเอ้ยนั่นไอ้ขาวใช่ไหม
ใช่ไอ้ขาวเฮ้ยไอ้ขาวตายแล้ว ทำไงดีโยงมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
เฮ้ยเอางี้พวกเราอย่าเพิ่งขยับนะเว้ยเดี๋ยวกูโทรตามโคบานมาก่อนฮัลโหลโมโต
ฮัลโหลครับคุณโย่ง
เฮ้ยโคบานดูเหมือนว่าจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น
จริงดิที่ไหนครับ
ที่ร้านไอ้ขาวมีคนตายด้วย
เฮ้ยถ้าเป็นร้านคุณขาวผมไม่ไปหรอกยังไงก็มีคนตายเกือบทุกวันอยู่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่นี่ไม่ใช่ลูกค้าเว้ยครั้งนี้เป็นไอ้ขาวอะที่ตาย
ฮะคุณขาวตาย
เออไอ้ขาวตายแปลกไหม
เริ่มจัดงานเลี้ยงฉลองกันเลยไหมครับ
กูไม่ได้จะฉลองกูจะให้มึงมาสืบ
สืบทำไมเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณขาวก็ฟื้น
ก็ใช่ไงแต่มึงจะปล่อยให้คนผิดลอยนวลเหรอยังไงก็ต้องสืบก่อนที่มันจะฟื้นพรุ่งนี้มาด่วนเลยพวกกูจะไม่ลุกจากที่นั่งเว้ยเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการทำลายหลักฐาน
รับทราบผมจะรีบซิ่งไปเดี๋ยวนี้ ตูดตูดตูด
เรียบร้อยกูโทรตามโคบาลแล้ว
โย่งกูปวดฉี่
อ่านไว้ก่อนอย่าเพิ่งรอจนกว่าโคบาลจะมา
ปวดระดับเก้า
อดทนไว้เพื่อนอดทนไว้ไม่งั้นเราอาจจะไม่รู้เลยนะเว้ยว่าใครเป็นฆาตกรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
งั้นกูแกล้งนั่งเยี่ยวแตกได้ไหมพอโคบาลมามึงก็บอกว่าตอนกูสลบเนี่ยกูฉี่รดกางเกงไปด้วย
ไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นการทำลายหลักฐานไอ้กล้ามึงเอานิ้วอุดเอาไว้
มาแล้วครับผม
เฮ้ยมาเร็วดั่งใจ
กูไปฉี่ได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณกล้ามนั่งอยู่ตรงนั้นก่อน
เอา
ไหนขอชันสูตรศพหน่อย
ให้โคบาลมาชนะสูตรกูก่อนกูจะได้ไปฉี่
เราต้องให้ความสำคัญกับศพก่อน
กูก่อนเหอะขอร้อง
คุณกล้ามก็เอานิ้วอุดไว้สิ คุณขาวตัวยังอุ่นๆอยู่น่าจะตายไปไม่เกินหนึ่งชั่วโมงในช่วงเวลานั้นพวกคุณทำอะไรกันอยู่ครับ
น่าจะสลบอยู่นะไม่รู้เลยว่าสลบได้ยังไงด้วย
เหมือนกันกับโยงเลย
เอิมเข้าใจละเอามืออังจมูก ตายแล้วครับผู้เสียชีวิตตายแล้ว
ขอบใจมากสำหรับข้อมูลนี้
เอิมผู้เสียชีวิตมีจมูกอยู่อันเดียวแต่ดันมีสองรูนี่เป็นการตายที่ผิดธรรมชาติอย่างมาก
กูว่ามึงกลับบ้านไปเลยก็ได้นะ
กูปวดฉี่ระดับสิบ
เฮ้ยนี่มัน
อะไรมีอะไร
ผมคุณขาวนุ่มมาก เดี๋ยวใจเย็นๆนะฟังผมพูดก่อนนอกจากจะผมนุ่มอีกแล้วผมยังเปียกและผมเนี่ยเปียกเบียร์มีแต่เบียร์เต็มหัวเลย
ไอ้กล้ามมึงทำอะไรกับไอ้ขาวทำไมถึงมีเบียร์อยู่บนหัวไอ้ขาว
เฮ้ยกูไม่รู้
ก็ผมไอ้ขาวเต็มไปด้วยเบียร์ต้องเกี่ยวข้องกับมึงดิ
เดี๋ยวอะไรวะกูจำไม่ได้
มึงคือฆาตกรไอ้กล้ามมึงทำอะไรกันแหน
เดี๋ยวครับใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่วนสรุปเอ็นี่เจอกระดาษอะไรด้วย เขียนไว้ว่า เฮ้ยนี่มันโย่งในกระดาษเขียนว่าโย่งนี่เป็นลายมือของคุณขาวไม่ผิดแน่
ไอโยงมึงคือฆาตกรไอ้ขาวต้องเขียนไว้ก่อนตายแน่ๆ
มันอาจจะเขียนเล่นเฉยๆก็ได้นะเว้ย
ผมว่าไม่น่าเขียนเล่นนะถ้าเขียนเล่นจะต้องแบบเขียนพออ่านได้แต่นี่ดูมันหวัดเหมือนกับว่าเขียนด้วยความทุรนทุราย
ไม่ไม่ใช่ฝีมือกูกูจะฆ่าไอ้ขาวทำไม
ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปครับเห็นว่าสูญเสียความทรงจำไปทั้งสองคนเลยไม่ใช่เหรอ
นี่ตกลงว่ากูกับมึงใครคือฆาตกรวะ
เอาล่ะเดี๋ยวกระดาษนี้ผมขอเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนแล้วก็ขอกวนผมคุณขาวเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วย
อันนั้นไม่ต้องมันก็อยู่บนหัวมันนั่นแหละไม่หนีไปไหนหรอก
พอพูดถึงหัวแล้วเหมือนกับว่าหัวมีรอยกระแทกนะมีรอยกระแทกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นแปลว่าคุณขาวโดนตีที่หัวสองครั้ง
ไอ้กล้ามึงโหดจังวะ
ไม่ใช่กู กูไม่มีเรื่องกับไอ้ขาว
เอ๊ที่หัวมีน้ำเบียร์หกใส่มันจะเป็นไปได้ไหมว่าใช้ขวดเบียร์ตีหัวคุณขาวตีถึงสองครั้งในที่สุดคุณขาวก็ตายเอ๊ะจะตายได้ไงไม่มีร่องรอยการหัวแตกเลยถ้าเป็นแบบนั้นคุณขาวจะตายด้วยสาเหตุอะไรนะ แล้วใครล่ะคือฆาตกร
กูเยี่ยวโหดหมดแล้วกูไม่ปวดฉี่แล้วเนี่ย
ตรวจสถานที่เกิดเหตุก่อนนี่มันอะไรครับเนี่ย
ไอเนี่ยนะไม่รู้ดิมันก็ตั้งอยู่บนโต๊ะตั้งแต่ตอนที่กูฟื้นขึ้นมา
แอมยังไม่มีร่องรอยการกินเลยด้วย
อันเนี้ยมันคือด็อกฟู้ดไอ้ขาวเคยบอกอยู่
ด็อกฟู้ดอาหารหมาเนี่ยนะแล้วทำไมมาตั้งอยู่บนนี้ได้
นั่นสิไม่รู้เหมือนกันก็บอกแล้วว่าพวกกูเสียความทรงจำ
โอเคเข้าใจแล้วเอาไว้เป็นข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวผมไปตรวจสอบสถานที่อื่นก่อนนะพวกคุณห้ามขยับ
หายใจได้ไหม
หายใจช้าๆเดี๋ยวหลักฐานจะปลิว
อะไรโยงมองหน้ากูทำไม
กล้ามมึงเป็นคนฆ่าขาวใช่ไหมมึงบอกความจริงมาดิว่ามึงโกรธแค้นอะไรกับไอ้ขาวหรือเปล่า
ไอ้บ้าไม่ใช่มึงนั่นแหละมีความแค้นอะไรเห็นไหมไอ้ขาวเขียนชื่อมึงก่อนตาย
โอ้โหแล้วเสียความทรงจำทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าในช่วงที่เสียความทรงจำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ยา
อะไรโคบาลเป็นอะไร
ในห้องน้ำก็มีกลิ่นเบียร์ครับ
ในห้องน้ำก็มีกลิ่นเบียร์เหรอ
นี่ไงเจอหลักฐานด้วย
ไอ้กล้ามนี่ขวดเบียร์มีแต่มึงเท่านั้นแหละที่จะพกเดินไปเดินมา
อ้าวเฮ้ยเออมันก็ใช่แต่ว่าอ้าวขวดเบียร์กูหายไปไหนวะ
ชัดเจนเลยว่าเนี่ยคือขวดเบียร์ของคุณไปอยู่ในห้องน้ำคุณขาวได้ยังไง ตอนนี้เรามีหลักฐานในที่เกิดเหตุอยู่สามอย่าง อย่างแรกนั่นก็คือด็อกฟู้ดซึ่งที่จริงแล้วมันคืออาหารหมา ทำไมคุณขาวถึงได้เอามาเสิร์ฟให้ลูกค้ากิน แต่กลายเป็นว่าระหว่างเกิดเหตุจนปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้บกลงเลยแม้แต่น้อย ก็คือมันยังมีปริมาณเท่าเดิมตลอด อันนี้ค่อนข้างน่าสงสัย อ่ะ เรื่องต่อมาก็คือ ขวดเบียร์ ขวดเบียร์นี้คุณกล้ามยอมรับว่ามันเป็นของคุณกล้ามจริง แต่ข้างในขวดมันไม่ได้มีน้ำเบียร์เหลืออยู่เลย ที่สำคัญกว่านั้นคือมันไปอยู่ในห้องน้ำของคุณขาวได้ยังไง แถมขวดเบียร์ก็ตั้งไว้อย่างดีในห้องน้ำไม่ได้มีการล้มหรือว่าซุกซ่อน และหลักฐานชิ้นที่สี่อยู่ที่หัวของคุณขาว ก็คือหัวคุณขาวมีน้ำเบียร์อยู่ปริมาณมาก นอกจากนั้นแล้วศีรษะของคุณขาวยังมีร่องรอยการถูกกระแทกถึงสองครั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดนตีถึงสองครั้งแบบนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะ มันมีการตีซ้ำ แต่ก็ไม่แน่ใจอยู่ดีว่านั่นคือเหตุของการเสียชีวิตหรือไม่ เพราะว่าไม่มีร่องรอยการเลือดออกเลย เอ้าลืมอีกชิ้นไปได้ยังไง อีกชิ้นนั้นก็คือกระดาษที่มีชื่อของคุณโย่งเขียนไว้ด้วยลายมือของคุณขาว ซึ่งลักษณะการเขียนไม่ได้เขียนแบบปกติ มีการหวัดอย่างมาก เหมือนกับว่าเขียนด้วยความทุรนทุรายก่อนตาย ในที่เกิดเหตุมีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคนก็คือคุณกล้ามกับคุณโย่ง ซึ่งทั้งสองคนก็ดันสูญเสียความทรงจำอีกจำอะไรไม่ได้ เพราะเหมือนกับว่าหัวถูกกระแทกทั้งสองคน หวังว่าคงจะไม่มีบุคคลที่สามอีกนะ เอาละสอบปากคำดีกว่า เริ่มจากคุณกล้ามครับ คุณกล้าม
กูไม่ใช่ฆาตกร
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆยังไม่ได้พูดอะไรเลย คุณคือฆาตกรใช่ไหม
นี่ไงกูนึกแล้วว่ามึงจะต้องพูดแบบนี้กูก็เลยตอบก่อน
คุณมาทำอะไรที่ร้านคุณขาว
แอมที่จำได้ล่าสุดเลยนะนะไอโย่งมาที่บ้านกูมาชวนว่าจะให้ไปร้านไอ้ขาวแต่ว่าไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยจนกระทั่งตื่นมาเป็นเหตุการณ์ดังนั้นแหละ
เข้าใจแล้วครับ โคตรไร้ประโยชน์เลยคำให้การแบบนี้
ก็กูไม่รู้ไงโอ้ไอโคบาล
คุณได้มีความโกรธแค้นอะไรกับคุณขาวหรือเปล่า
มีเยอะแต่ก็ไม่ถึงขั้นต้องฆ่ามันหรอก
มันก็ไม่แน่นะ เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีก็เป็นชนวนให้ก่อการร้ายได้ และยิ่งในหมู่บ้านนี้ตายวันเดียวก็ฟื้น
กูไม่ฆ่าเพื่อนหรอกไอโคบาล
เอ่อจากหลักฐานคำให้การทั้งหมดของคุณกล้าม เดี๋ยวผมขออนุมานได้ดังนี้
เฮ้ยกล้ามไปร้านไอ้ขาวกันเถอะ
เออไปกูกำลังมีความแค้นกับไอ้ขาวพอดี
มีความแค้นกับไอ้ขาวเหรอ เป็นอะไรกันหรือเปล่า
กูเกลียดมันมันทำอาหารไม่อร่อยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันการอนุมานแบบไหนของมึงเนี่ย
ผมก็อนุมานจากความน่าจะเป็นไง นี่ไงคุณโย่งมาชวนคุณไปร้านคุณขาว
แล้วทำไมกูต้องไปด้วยความแค้นแบบนั้นวะเดี๋ยวนะรอแป๊บกูจะเอาขวดเบียร์ไปด้วย
เฮ้ยเอาไปทำไมอ่ะ
มึงอย่ารู้เลยโย่งกูมีธุระที่ต้องใช้ขวด
โอเค งั้นไป
เอ้าทำไมไอโย่งมันไม่ถามอะไรเลยวะแล้วทำไมมึงคิดเหมือนกับว่ากูเป็นคนโหดร้ายด้วย
เอาน่ะ ฟังผมอนุมานต่อไป หลังจากนั้นก็มาที่ร้านคุณขาวพร้อมขวดเบียร์
เฮ้ยขาวขาวอยู่ไหม ขออะไรที่อร่อยที่สุดในร้านจะเอามาให้กล้ามกิน
มาแล้วจ้าไอ้ขาวมันเป็นนินจาเหรออ้าวไอ้กล้ามมึงมาด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันกูพามาเพื่อให้พวกมึงคืนดีกัน
ได้คืนดีใช่ไหมได้จะได้อะไรฮะกล้ามโอ้โหมึงพูดกับกูอย่างนี้ เอาอะไรที่อร่อยที่สุดในร้านที่มึงทำได้มาที่เหมาะกับกู
อย่าทะเลาะกันนะเพื่อนๆใจเย็นๆ
ไอ้โคบานทำไมมึงถึงคิดว่าโย่งเป็นคนดีขนาดนั้น
เออนะผมจะเหลาต่อ
อ่ะนี่อาหารที่เหมาะกับมึงไอ้กล้าม dog food อาหารหมากินไม่ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
ตกลงคือกินไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้ขาวนี่มึงหาเรื่องกูเหรอเอาอาหารหมามาให้กูกิน แต่กูไม่ได้ให้กินฟรีนะเว้ยกูให้จ่ายตังค์ด้วย แล้วมันดีกว่าเดิมตรงไหนวะ ไม่รู้มึงมีปัญหาเหรอ
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันนะเพื่อนๆกูรักพวกมึง
ไอ้โยงมารู้ไหมเนี่ยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นได้ไอ้ขาวมึงหาเรื่องกูเองนะ กลัวที่ไหนแน่จริงตีหัวกูเลย เออ
และอันนั้นคือดอกที่หนึ่ง
เออ
หลังจากนั้นขวดก็ไปโดนครูโย่ง และตอนนั้นเองคุณโย่งก็สลบไป
เออ
ขวดได้กระเด็นมาหาคุณขาวอีกรอบหนึ่งก็คือโดนตีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
ทำไมกูเก่งจังวะขวดหรือบูมเมอแรง โอ้ยวิงเวียน
ในขณะที่คุณขาวกำลังมึนงงอยู่นั่นเอง
ทำไมไอ้โย่งโดนทีเดียวสลบแต่ขาวโดนสองทีแล้วไม่เป็นไร
เรื่องของผม
เรื่องของกูหรอก
คุณกล้ามยังไม่สาแก่ใจก็เลยลาดเบียร์ลงที่หัวคุณขาว
ยาแสบหัว
หลังจากนั้นคุณขาวก็ตาย คุณกล้ามกลัวความผิดก็เลยคิดจะหาที่ซ่อนขวดเบียร์ คุณกล้ามก็เลยเอาขวดเบียร์ไปซ่อนในห้องน้ำเพื่อที่จะใส่ความว่าคุณขาวกินเบียร์
โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะโคบาน
หลังจากนั้นคุณกล้ามก็กลับมา แกล้งทำเป็นสลบแล้วก็ความจำเสื่อมจนคุณโย่งฟื้นนั่นแหละ และนี่แหละก็คือสาเหตุการตายของคุณขาว คุณกล้ามคุณคือฆาตกร
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆโคบานกูความจำเสื่อมจริงๆนะแล้วเรื่องกระดาษที่มีรายชื่อไอโยงล่ะว่าไง
ก็คุณกล้ามนั่นแหละทำเองพยายามจะใส่ความคุณโย่ง
แต่มันเป็นลายมือไอ้ขาวนะ
ก็ตอนที่คุณขาวตายคุณจับมือคุณขาวมาเขียนไง
จับมือคนตายมาเขียนหนังสือแล้วก็จะกลายเป็นลายมือของคนตายเหรอนี่มึงจบหลักสูตรนักสืบที่ไหนมาเนี่ย
โคนันบาเบอร์
นั่นมาร้านตัดผม
อ่ะยังไงก็แล้วแต่คุณกล้ามไปรอตรงนู้นก่อนเดี๋ยวผมจะสอบปากคำคุณโย่ง
แต่การอนุมานของมึงเมื่อกี้เหมือนกูเป็นฆาตกรร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วอะ
คุณโย่งครับ คุณโย่งเชิญทางนี้
กูคือฆาตกร
ใช่ครับ คุณคือฆาตกร
อ้าวอะไรเนี่ยพอคนอื่นบอกไม่ใช่ฆาตกรมึงก็บอกว่าเป็นฆาตกรพอกูบอกเป็นฆาตกรมึงก็ยังบอกว่ากูเป็นฆาตกรอีก
ทุกคนก็ดูเป็นฆาตกรหมดละครับ มีผมบริสุทธิ์อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้
อาอาสอบปากคำให้เรียบร้อย
คุณโย่งมาทำอะไรที่ร้านคุณขาว
จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆฟื้นมาอีกทีก็เป็นเหตุการณ์ดังนั้นแหละ
คุณคิดว่าคุณกล้ามกับคุณขาวมีปัญหาอะไรกันไหม
ก็มีทุกวันวันละเล็กวันละน้อยจึงหนึ่ง
เอิมเอิมแล้วตัวคุณโย่งล่ะ มีปัญหาอะไรกับคุณขาวไหม
ก็มีวันละจึงหนึ่งเหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไร
ทำไมถึงมีกระดาษที่เขียนชื่อคุณโย่งด้วยลายมือของคุณขาวอยู่
ก็ไม่รู้สิไม่รู้ว่ามันจะเขียนทำไม
อ่ะ งั้นเดี๋ยวทีนี้ผมจะอนุมานจากความเป็นไปได้ทั้งหมดนะ
เออเหลามาสิ อ้าวกล้ามมาบ้านกูมีอะไรอ่ะกูกำลังกินเบียร์อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โคบานนี่มันบ้านในกล้ามอีอย่างกูไม่กินเบียร์
อ้าวงั้นเหรอเออช่างมันเถอะ
โอ้ยมาถึงมึงก็อนุมานผิดแล้ว
เออเรื่องนั้นช่างมันเดี๋ยวฟังต่อ
ช่วงนี้มึงกินเบียร์หนักไปนะโย่งพักบ้างเหอะไปกินข้าวกินอาหารดีๆร้านไอ้ขาวไปกินกาแฟอุ่นๆร้อนๆ
ไม่กูจะกินเบียร์มึงไปคนเดียวเหอะไอ้โคบานมึงนี่มั่วไปใหญ่แล้ว
หลังจากนั้นพวกคุณทั้งสองคนก็ได้ไปที่ร้านคุณขาว
นี่มึงจะไม่สนใจฟังกูหน่อยเหรอ
พอมาถึงร้านคุณขาวคุณโย่งก็อาละวาดทันที
เอ้ยมีอะไรอร่อยๆให้กินหน่อยไหมวะไอ้ขาวอ้าวไอ้ขาวเฮ้ยไอ้ขาว
อ้าวขาวไม่อยู่หรอ
ได้ยินไหมโว้ยกูหิวเพื่อนกูหิว
คุณโย่งเรียกคุณขาวหลายครั้งแต่คุณขาวก็ไม่ออกมา
ไอ้ขาวถ้ามึงไม่ออกมากูจะเผาร้านมึงแล้วนะ
คุณโย่งก็เลยขู่แบบนั้นเข้าไป
นี่มึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเพื่อนกูเข้าห้องน้ำอยู่ท้องไม่ค่อยดีไอ้ขาวเข้าห้องน้ำอยู่โย่งใจเย็นๆนั่งรอนั่งรอ
อ่าไม่เอากูไม่รอกูเป็นคนใจร้อนเลยวัยรุ่นเลือดร้อนเดี๋ยวกูไปตามไอ้ขาวให้ทำอาหารเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโย่งแต่ไอ้ขาวมันเข้าห้องน้ำอยู่
ไอ้ขาวมึงเสร็จหรือยัง
เฮ้ยโย่งมึงเข้ามาทำไม
โอ้ยน่าเกลียดมึงถอดกางเกงทำไมเนี่ย
ก็นี่มันห้องน้ำกูเข้าห้องน้ำอยู่ออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้โย่ง
ไอ้ขาวไอ้โรคจิตอีแน่เอาขวดตีหัวเลย
ใครโรคจิตกันแน่วะ
หลังจากนั้นคุณโย่งก็ได้ใช้ขวดตีหัวคุณขาวสองครั้งจนคุณขาวตายเท่านั้นยังไม่พอยังได้นำเบียร์ราดหัวคุณขาวอีกด้วยเสร็จแล้วก็เอาขวดเบียร์ตั้งไว้ในห้องน้ำนั่นแหละ
มึงอนุมานได้แฟนตาซีมากเลยโคบาน
ในตอนนั้นคุณกล้ามตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกหลังจากคุณขาวตายคุณโย่งก็ล้างก้นให้คุณขาวใส่กางเกงให้เรียบร้อยแล้วก็ลากออกมาจากห้องน้ำ
กูไม่เคยเห็นใครอนุมานได้อุบาทเท่ามึงอีกแล้วไอ้โคบาน
หลังจากที่ลากศพคุณขาวมากองเอาไว้ตอนนั้นเองคุณโย่งก็ได้ไปเอาอาหารหมามาให้คุณกล้ามกิน
ทำไมกูต้องทำแบบนั้นด้วย
คุณกลัวคุณกล้ามหิว
กูอยากเข้าใจความคิดตัวกูในตอนนั้นจริง
โยงกูไม่หิว
ๆอะไรนะไอ้กล้ามไม่หิวเหรอ
คุณกล้ามไม่กล้ากินคุณโย่งก็เลยข่มขู่คุณกล้าม
ไอ้กล้ามมึงเห็นไอ้ขาวเป็นตัวอย่างไหมมึงอยากจะเป็นอย่างนี้เปล่า
โยงทำไมมึงเป็นคนใจคอโหดร้ายเยี่ยงนี้
กูมีทางเลือกให้มึงสองอย่างอย่างแรกเลยนะมึงกินอย่างที่สองถ้าไม่กินก็เอาหัวโขกแล้วก็สลบไปซะ
คุณกล้ามไม่มีทางเลือก
มันไม่มีทางเลือกตรงไหนวะ
คุณกล้ามได้ชกเข้าที่หัวตัวเองอย่างรุนแรงแล้วก็สลบไปเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการกินอาหารหมา
ชกหัวตัวเองให้สลบเหรอ
ใช่ครับเป็นแบบนั้นแหละนั่นเลยเป็นสาเหตุให้คุณกล้ามสมองเสื่อม
เออเอาเข้าไป
แต่ทว่าในตอนนั้นเองที่แท้แล้วคุณขาวแกล้งตายแต่ก็อยู่ในอาการสาหัสในช่วงที่ยังมีสติเหลืออยู่คุณขาวก็ได้เขียนชื่อคุณโย่งผู้ที่ซึ่งเป็นฆาตกรนั่นเอง
ค่ะ
หลังจากนั้นคุณขาวก็ตายครับ
อ้าวถ้างั้นทีนี้มึงจะอธิบายเรื่องที่กูสลบยังไง
จบการอนุมานแต่เพียงเท่านี้คุณโย่งคุณคือฆาตกร
จินตนาการมึงนี่ล้ำเลิศ
ยอมรับสารภาพแต่โดยดีเถอะคุณโย่งหลักฐานมัดตัวแน่นหนา
อ้าวแล้วที่มึงอนุมานเรื่องไอ้กล้ามเมื่อกี้ล่ะ
ก็ใช้ได้นะแต่ผมว่าเรื่องที่ผมอนุมานเรื่องคุณโย่งน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด
เป็นไปได้มากที่สุดมึงอนุมานผิดตั้งแต่บ้านไอ้กล้ามเป็นบ้านกูละ
เฮ้ยไม่อยากเลยไม่อยากเลย
อ้าวโกรนมึงมาร่วมแสดงความสมน้ำหน้ากูเหรอ
เฮ้ยกูก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะเว้ยแต่ที่จริงแล้วกูเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ไอ้ขี้โม้
จริงๆกูเห็นจริงๆ
แล้วมึงเห็นได้ยังไง
ก็เนี่ยแหละที่กูไม่อยากจะพูดไงอ่ะแต่พูดก็ได้คือกูจะไปขโมยของในตู้เย็นไอ้ขาวกิน
คุณคือฆาตกร
เดี๋ยวใจเย็นๆฟังกูเหลาก่อนพอพวกไอ้โยไอ้กล้ามากูกลัวโดนด่ากูก็เลยแอบอยู่ในตู้เย็น
แอบอยู่ในตู้เย็นโอ้โหมึงมีชีวิตรอดได้ยังไงเนี่ย
กูเป็นอมตะกูก็แอบอยู่แป๊บเดียวเว้ยหลังจากนั้นก็พยายามจะย่องออกจากร้านแล้วก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลย
ฮ่าจริงสิงั้นไหนคุณลองเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดมาสิครับว่าเป็นอย่างที่ผมอนุมานไหม
เออได้ความจริงมันเป็นแบบนี้เว้ย
เอาละ dog food ที่สั่งได้แล้วครับ
ด็อกฟู้ด
ใช่ dog food อาหารหมา
โอ้โหร้านมึงมีเมนูนี้ด้วยเหรอ
ก็ต้องการเอาใจลูกค้าทุกกลุ่ม
รวมไปถึงกลุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหมใครเป็นคนสั่งวะเนี่ย
กูสั่งเองแหละสั่งมาให้มึงกินในกล้าม
แดกให้อร่อยนะครับถ้าเกิดว่าติดคอเนี่ยกินน้ำชาไปด้วย
ไอโยงมึงสั่งอาหารหมาให้กูกิน
ก็มึงเป็นมนุษย์หมาป่านี่กูเอาใจมึงเป็นพิเศษเลยนะ
ปกติมนุษย์หมาป่าเขากินอาหารหมากันเหรอวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันลองกินดูดิเผื่อชอบ
อืมถ้าเทเบียร์ใส่คงจะพอกินได้อยู่มั้ง
ว่าแต่มีธุระอะไรแอบแฝงหรือเปล่าปกติไม่แวะเข้ามาร้านกูนะ
เออเข้าใจถูกต้องแล้วขาวตอนนี้มึงมีผลประโยชน์ไงกูก็เลยมาหา
โหคบกันที่ผลประโยชน์ล้วนๆ
<coughs> คืองี้เว้ยกูยังไม่มีลายเซ็นเป็นของตัวเองเลยและเวลาตรวจงานให้คะแนนนักเรียนเนี่ยกูก็ไม่เคยมีลายเซ็นให้นักเรียนเขาถามมาก็เลยอยากจะให้มึงช่วยออกแบบลายเซ็นให้หน่อย
ออกแบบลายเซ็นอ้าวทำไมเรื่องนี้ไม่ไปถามไอ้จอร์ดอ่ะ
ไอ้จอร์ดไม่ว่างแล้วมึงอ่ะเคยไปประกวดคัดลายมือกับจ๋าสมัยตอนป .สี่ อ่ะกูก็เลยอยากจะให้มึงช่วยหน่อย
โอ้ยคันหัว
เป็นอะไรวะขาว
คันหัวดิคันมาหลายวันแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี
โอ้โหถ้าเกิดคันขนาดนั้นมันมีอะไรร่วงลงไปในด็อกฟู้ดบ้างไหม
เฮ้อไม่มีหรอก
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมร่วงลงไป
ไม่มีความสะอาด
เฮ้ยงั้นพอดีเลยขาวเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเว้ยเดี๋ยวกูจะทำให้มึงอ่ะหายคันหัว
จริงสิโยงทำยังไงเล่ามาสิ
กล้ามจัดการ
หมายความว่าไงที่ให้กูจัดการ
ก็มึงต้องมีสูตรพิเศษดิเพราะกูไม่เคยเห็นมึงคันหัวเลย
ก็กูโกนหัวไอโยงกูไม่มีผมกูโกนหัว
นั่นไงขาวและนี่คือสูตรลับพิเศษมึงไปโกนหัวซะ
ฝันไปเถอะลายเซ็นมันก็กลับไปคิดเองแล้วกัน
นั่นไงไอ้กล้ามเห็นไหมเป็นเพราะมึงคนเดียวรับผิดชอบเดี๋ยวนี้
ตกลงว่ากูมาด้วยทำไมวะเนี่ย อ่าใช่สิเฮ้ยไอ้ขาวกูมีวิธีอยู่เมียกูเคยบอก
จริงดิวะกล้ามได้ผลจริงไหม
ได้ผลร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
โอเคเดี๋ยวทำให้กูหายคันหัวนะแล้วกูจะมาออกแบบลายเซ็นให้โยง
เออพอทำแล้วกูจะได้อะไรตอบแทนเนี่ย
ก็ด็อกฟู้ดนี่ไงกูสั่งมาให้มึงกิน
อ่ะได้วิธีจะหายคันหัวนะเว้ยกูพกของวิเศษมาด้วยทาดา
ขวดเบียร์
ถั่วต้มเพื่อนขวดเบียร์
อ๋อกูเข้าใจแล้วพอเอามาตีหัวมันก็จะหายคันหัวเลยปวดหัวแทน
ในแต่ละวันมึงสอนอะไรเด็กนักเรียนบ้างเนี่ยกูชักอยากจะรู้ละขาวมึงตั้งใจฟังนะเบียร์เนี่ยนะเว้ยเขาใช้หมักผมกันมันจะทำให้ผมนุ่มสลวยสวยเก๋หนังศีรษะก็ชุ่มชื้น
จริงหรือ
จริงสิ
แน่หรือ
ก็แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วสิ
คนอวดดี
ให้กูตีฉิ่งประกอบไหม
สูตรนี้ใช้ได้จริงเปล่าวะ
ใช้ได้จริงจ๋าขโมยเบียร์กูไปหมักผมทุกอาทิตย์
งั้นเดี๋ยวกูมารอแป๊บ
เฮ้ยกล้ามอันนี้เรื่องจริงหรือว่าเรื่องเล่น
จริงใช้ได้จริงๆครึ่งชั่วโมงผ่านไป
ตัวอะไรวะ
อ่าฮะกลับมาแล้วเพื่อนๆ
เฮ้ยเป็นไงมั่งรายงานผลหน่อย
รู้สึกดีเหมือนได้เกิดใหม่ตอนนี้ผมกูนุ่มๆแล้วก็ไม่คันหัวแล้ว
แถมยังเต็มไปด้วยกลิ่นเบียร์อีกหัวมึงอะ
ไอ้ขาวมึงล้างออกไม่ดีเหรอทำไมกลิ่นเบียร์ยังแรงอยู่เลย
กูไม่ได้ล้างออกกูอยากให้มันนุ่มมากๆกูจะทิ้งไว้เนี่ยแหละสักสามปี
วันเดียวก็แย่แล้วนี่จะสามปีเลยเหรอ
มาตามสัญญากูจะออกแบบลายเซ็นให้
อ่ะเพื่อนเขียนใส่ในกระดาษเลยแล้วเดี๋ยวกูจะไปลอกแบบทีหลัง
อ่าชื่อโยงนะคอวอ อายอโยง
นี่สะกดยังไงของมึงเนี่ย
อ่ะดูดิถูกใจไหม
เฮ้ยถูกใจใช่เลยขาวใช้ได้
โอ้ยไอโยงกูแสบตา
ฮะอะไรนะ
กูแสบตา
นั่นไงขาวกูว่าน้ำจากเบียร์ที่หมักผมมึงอะไหลเข้าตา
โอ้ยช่วยกูด้วยกูแสบตา
โอ้ยเอกขาวเนี่ยมีน้ำชาเอาล้างตาไหม
ไหนๆเอาน้ำชามาล้างตาหน่อยกูแสบตามากเลยโอ้ยสะดุด
เอื้อ
โอ้ยหัวกูโดนอะไร
เฮ้ยไอโยงสลบไปแล้ว
โอ้ยสะดุดอีกแล้วโอ้ยหัวหัวหัวโอ้ยเจ็บทั้งหัวทั้งแสบตาไอโยงไอกลางมึงอยู่ไหนเฮ้ยอยู่ไหนกูแสบตาน้ำชาน้ำชาอยู่ไหนอ่าอยู่นี่เองแถบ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 อ้าวเฮ้ยกูกินทำไมเนี่ยทำไมไม่เอาล้างตาเออ